วันนี้ฝนตกหนักเลยนะเหมียว กลับบ้านไม่ได้แน่เลยงานนี้น่ะ เอ๊ะเราทำยังไงอะก็ต้องนั่งเล่นโทรศัพท์ในนี้แหละนะ เอ๊ะแล้วฝนตกหนักแบบนี้เล่นโทรศัพท์ฟ้าจะไม่ผ่าเอาเหรอ นั่นน่ะสินะเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ยปวดชิงช่องชะมัดเลยอะขอไปเข้าห้องน้ำก่อนละกัน เมื่อไหร่ฝนจะหยุดนะ จะได้กลับบ้านสักทีน่ะ ชนแล้ว ขอโทษทีครับผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่เป็นไรนะเอ้ยปวดชิงช่องจังเลยเหมียวรีบทำธุระให้เสร็จกันดีกว่านะ เราจะได้รีบไปนะ ส้วมเต็มทุกอันเลย รู้สึกว่าน้ำมันจะเอ่อล้นมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวจริงๆเลยส้วมโรงเรียนของเราเนี่ย รีบล้างมือแล้วก็รีบกลับบ้านดีกว่า เหมือนว่าฝนจะซาแล้วนะเอ๊ะแล้ววันนี้เจ้านายจะทำอะไรต่ออ่ะ ก็ต้องกลับบ้านแล้วก็ไปทำการบ้านนะสิ การบ้านมีกองเท่าภูเขาเลยอ่ะ แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย ก็คืนนี้แหละอุ้ยอากาศดีอย่างเงี้ยน่านอนชะมัดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเช็คเวลาก่อน โอ้ยนี่มัน5 โมงเย็นแล้วนะเหมียว อ่ะรีบกลับบ้านกันเถอะก่อนที่มันจะมืดนะนะ ปะรีบกลับบ้านดีกว่านะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็แม่ต้องเป็นห่วงแน่ๆเลยอ่ะ นั่นใครอ่ะ <laughs> รุ่นพี่สวยมากๆเลยนะคะวันนี้น่ะ สวยที่สุดเลยค่ะ อุ๊ยดูเด็กคนนั้นสิ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ อย่าบอกนะว่าเขาจะไปงานโรงเรียนชุดนั้นน่ะ นั่นน่ะสินะน่าขายหน้าชะมัดเลยอ่ะ ใครจะใส่ชุดนักเรียนไปงานโรงเรียนกันล่ะ <laughs> หรือว่าเด็กคนนั้นจะใส่ชุดนักเรียนไปงานโรงเรียนจริงๆอ่ะ นี่อย่าว่าน้องเขาอย่างนั้นสิจ๊ะ น้องจ๋ารู้หรือเปล่า ว่าวันนี้มีงานโรงเรียนนะ อ่ะไม่รู้ ถ้าไม่รู้เนี่ยก็รีบไปแต่งตัวซะสิจ๊ะ แล้วก็แต่งให้สวยๆนะ โรงเรียนน่ะจัดงานเลี้ยงฉลองวันนี้ กินฟรีตลอดงานนะจ๊ะ อ่ะจริงนี่ อย่างนั้นเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่าหนูไม่มีชุดเลยอะเรื่องชุดเนี่ยไม่ใช่ปัญหาจ้ะ โรงเรียนเขาเตรียมไว้ให้เราเพียบเลยนะ ยังไงก็ลองไปเลือกสรรดูสิ รุ่นพี่คะ มีหนุ่มมารับแล้วค่ะ วันนี้ฉันต้องขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีสาวๆทุกคนแหมสวยกันทุกคนเลยนะเนี่ย <laughs> ดูหนุ่มคนนั้นสิ แต่งชุดอะไรก็ไม่รู้ตลกชะมัดเลยน่ะ เจ้านายเอาไงต่อดีอะ จะเอาไงล่ะเหมียว ฉันคิดว่าฉันไม่สวยพอ แล้วฉันก็คงไม่กล้าไปงานโรงเรียนหรอก ทำไมอะ ก็ดูสภาพฉันตอนนี้สิ เป็นหวัด เสียงก็เหมือนเป็ดด้วยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะนะ นี่มันก็เย็นแล้วไม่รู้ว่าคุณแม่จะอนุญาตให้ไปหรือเปล่าน่ะ ยังไงก็กลับบ้านไปดูก่อนละกันนะ ได้ งั้นกลับบ้านไปขอคุณแม่ดูก่อนละกันนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาเสื้อผ้าจากที่ไหนเนี่ย เอารุ่นพี่เขาบอกว่ามีเสื้อผ้าให้ไงเจ้านาย ไม่ต้องกังวลหรอก นี่เหรอเสื้อผ้า มีแค่หมวกใบเดียวเนี่ยนะอ่ะไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ตรงนี้นะ เฮ้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตอนนี้ขอให้ท้องอิ่มไว้ก่อนละกัน เฮ้ย หิวชะมัดเลยอ่ะ เราจะใส่ชุดได้ไหมเนี่ย ชุดอะไรยังไม่รู้เลยเหมียว ตอนนี้กินก่อนเดี๋ยวเป็นลมอ่ะนะ เขาบอกไว้ว่าห้ามงดอาหาร ถ้าเกิดว่างดอาหารเนี่ย เราอาจจะเป็นลมได้นะเหมียวซัง หรอเหมียวก็หิว อ้าวรุ่นน้องทำไมยังไม่ไปแต่งตัวอีกล่ะครับ รีบไปนะครับ รีบไป ได้เลยได้เลยเดี๋ยวตามไปนะ เจ้านายรีบไปแต่งตัวเร็วเข้า เดี๋ยวก็ไปสายหรอก แต่ว่ายังไม่โทรขอคุณแม่เลยนะ คุณแม่น่าจะรู้แล้วแหละ ดูสิเพื่อนเต็มบ้านขนาดนี้น่ะ ดีไม่ดีคุณแม่น่าจะอยู่ที่งานแล้วด้วยนะ หรอเหมียว เอางี้ละกัน เดี๋ยวขอหาคุณแม่ก่อนละกันนะ คุณแม่คะ คุณแม่อยู่ที่ไหนคะเนี่ยเจ้านายรีบไปตามหาสิ แล้วอยู่ห้องไหนแล้วเนี่ย ห้องเยอะมากเลย อุ๊ย ไม่มีคุณแม่ มีแต่น้องเนี่ย พี่จ๋า หนูหิวนม น้องจ๋าอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะหนูหิวนม เดี๋ยวคุณแม่มาเนี่ย พี่จะเอานมมาให้นะหนูหิวนม พี่จ๋า น้องหายไปแล้ว ดูเหมือนว่าเราจะวาร์ปมาอีกที่แล้วนะเหมียว ช่างมันเถอะ เรารีบไปงานเลี้ยงรุ่นกันดีกว่านะ เฮ้ย อากาศเย็นดีจังเลย พี่คะยังไม่แต่งตัวอีกเหรอคะเนี่ย งานเลี้ยงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ พี่แต่งตัวอะไรคะเนี่ย ไม่มีความฟุ้งฟิ้งใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ หนูคิดว่าพี่น่าจะไปแต่งชุดใหม่นะคะ ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเหมียวกับเจ้านายจะไปแต่งชุดใหม่นะ แต่ว่าชุดนี้ก็น่ารักนะ คือว่า สาวๆ แต่งตัวเสร็จหรือยังน่ะ งานเลี้ยงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ อ้าว midori งานนี้เธอต้องเล่นดนตรีบนเวทีด้วยนี่นา อ่ะจริงดิ อ้าวน้องๆครับ รีบไปแต่งตัวสิครับ เจ้านายรีบไปกันเถอะ เขาบอกว่าเราต้องเล่นดนตรีบนเวทีด้วยนะเนี่ย จริงเหรอเหมียว ฉันเองก็เพิ่งรู้ตอนนี้แหละว่าฉันต้องเล่นดนตรีอะนะ รีบไปดีกว่า นี่น่าจะเป็นห้องแต่งตัวสินะ โอ้โห มีชุดเพียบเลยนะเนี่ย เลือกไม่ถูกเลยอะเจ้านายรีบเลือกสักชุดเถอะ ได้เลยได้เลยได้เลย เอาชุดไหนดีนะ ฉันอยากจะได้ชุดที่มีความฟรุ้งฟริ้ง แล้วก็มีความเซ็กซี่ แล้วก็มีความทะมัดทะแมง แล้วอีกอย่างถ้าฉันต้องเล่นดนตรีบนเวทีเนี่ย ต้องไม่โป๊ะ พี่คะ มีตั้งหลายชุด เลือกสักชุดเถอะค่ะ พี่คะ หรือว่าจะเอาผมทรงสลวยสวยเก๋แบบหนูก็ได้นะคะ มีให้เลือกมากมายเลยค่ะแบบนี้นะ เจ้านายรีบๆเลือกแล้ว เดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก ได้เลยเหมียว ฉันเลือกไม่ถูกเลยอะถ้าเกิดว่าฉันใส่วิกพวกนี้เธอจะหายไปนะ อ่ะ งั้นอย่าเอาวิกเลย ผมทรงนี้แหละแจ่มสุดแล้ว แล้วฉันจะใส่ชุดอะไรดีล่ะ ไปดูกระโปรงตรงนั้นสิ พี่คะใส่กระโปรงแบบหนูไหม อุ๊ย อันนี้ก็น่าสนใจนะเหมียว นี่ไงทรงผมทรงสลวยสวยเก๋น่ะ เป็นยังไงล่ะ มีทรงผมให้เลือกมากเลยนะ ฉันนะชอบมากๆเลย สลวยสวยเก๋ ดูสิพริ้วไหวเป็นสายลม นี่รุ่นน้องรีบๆสิครับ นี่เราเอากระโปรงอันนี้ดีกว่านะเหมียว สวยมากๆเลยอะ่ะ นี่เจ้านายจะไปงานราตรีใช่ไหมเนี่ย ก็มันสวยนี่นา ดูสิกระโปรงยาวลากพื้นแบบนี้อ่ะฉันชอบชอบอะนะ เหมือนนกยูงเลยอะดูดิ สวยมากๆเลย อุ๊ย ฉันอยากจะได้ความฟรุ้งฟริ้งนี้จังเลยอะนะ อุ๊ยอุ๊ยมีหน้าให้แต่งด้วยเหรอเหมียว งานเลี้ยงก็จะต้องแต่งหน้านิดนึงใช่ไหมล่ะ อ่ะเอาอันนี้แล้วกันนะดูดีนิดนึงเป็นไงสวยไหมอ่ะน่ารักจังเลย โอ้โหสวยสุดยอดเลยนะครับเนี่ยผมขอถ่ายภาพเป็นที่ระทึกใจหน่อยนะครับอ๋อเกิดมาไม่เคยเห็นใครสวยขนาดนี้เลยอ่ะพูดว่าไปแล้วพี่คะรีบๆไปเร็วเข้าค่ะเดี๋ยวก็ไม่ทันกันพอดีอ่ะได้เลยได้เลยว่าแต่คิวแสดงเราคิวที่เท่าไหร่อะ คิวแรกนะสิเหมียวซังเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอกมัวแต่เลือกอยู่ได้อ่ะได้เลยได้เลย อุ๊ยเหมียวเอาไงดีอะฉันยังเลือกไม่ได้เลยนะเนี่ยแล้วก็ดูเหมือนว่าชุดมันจะค้างตึงอยู่อย่างนี้เนี่ย เจ้านายใจเย็นๆนะค่อยๆเลือกแต่ว่าตอนนี้เนี่ย หน้าเจ้านายเปลี่ยนไปแล้ว ดูจากสภาพหน้ากับตัวแล้วเนี่ย เหมือนเจ้านายกำลังจะแปลงร่างเลยนั่นน่ะสิเหมียวมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันเนี่ยโอ้ยดูหน้าดูตัวเอ้ยมีความบึกบึนพอสมควร พี่คะหนูเองก็ตกใจเหมือนกันค่ะอยู่ดีๆวิกผมหนูก็หายไป เอาละเหมียวฉันรู้สึกว่าฉันเลือก prop ได้เรียบร้อยแล้วนะ เอาล่ะเราไปงานเลี้ยงกันดีกว่า คอยยังชั่วนะ พี่คะรีบไปเร็วเข้าค่ะหนูรอพี่นานมากแล้วนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ทันน่ะคิวของพวกเราที่ซ้อมกันมาตลอดแรมปีเนี่ยต้องผิดพลาดแน่ๆเลยนะคะ เอาเลยทุกคนพร้อมแล้วจ้ะวันนี้พี่พร้อมจะไปเข้างานโรงเรียนแล้วพี่คะตามมาเร็วค่ะงานโรงเรียนจัดในนี้ เน่ไม่เอาสังขอได้พาเป็นที่ระลึกหน่อยนะเออสวยเสด็จเผ็ดยังกับน้ำพริกเผา พี่คะว่าแต่พี่เอากีตาร์มาหรือเปล่ากีตาร์เหรอจ๊ะอันไหนนะใช่อันนี้หรือเปล่าเอ่ยใช่แล้วค่ะดีจังเลยแล้วพี่เอากลองมาหรือเปล่าคะกลองเหรอกลองอันไหนอะจ๊ะกลองชุดนะคะเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะพี่ขอหาในกระเป๋าวิเศษก่อนกลองชุดกลองชุดใช่อันนี้หรือเปล่า ใช่ค่ะดีจังเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นดนตรีกันเลยดีกว่านะคะนักร้องนำรออยู่บนเวทีแล้วค่ะได้เลยทุกคนรีบไปกันเลยดีกว่านะอุ้ยตื่นเต้นจังเลยอะ
ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกครับ วันนี้ใครแสดงดีเนี่ยเขาจะมีรางวัลให้ด้วยนะครับ
รีบเข้าไปเร็วเข้า ได้เลยได้เลยรับรองเหมียวต้องได้รางวัลชัวร์ป้าบเรื่องการแสดงเหมียวไม่เคยทำให้ใครผิดหวังหรอกโดยเฉพาะการเต้นเหมียวว่ามีลีลาการเต้นพริ้วไหวดังสายลมเลยใจเย็นเหมียวอย่าเพิ่งโม้มากถ้าเกิดว่าเต้นผิดพลาดขึ้นมาแล้วก็เราอาจจะอับอายได้นะ
พี่ฮะงานนี้ไม่มีผิดพลาดหรอกถ้าผิดพลาดผมจะอัดคลิปพี่แล้วก็ไปลง YouTube ประจานเลย
ไม่เอานี่
<laughs> ผมล้อเล่นนะครับแหมใครจะทำร้ายเพื่อนด้วยกันเองได้ลงคอล่ะครับ
พี่คะได้เวลาแล้วล่ะค่ะเรารีบไปกันดีกว่า
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานเลี้ยงรุ่นประจำปี 2560 ณ บัดนี้ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดเปิดงานด้วยนะครับ แม่ช่างเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับเนี่ยใครดูไม่ทันกลับไปดูมาอีกรอบนะครับ
แม่การแสดงนี่ยอดเยี่ยมสุดๆเลยนะเจ้านายใช่แล้วล่ะนี่มันคือสุดยอดการแสดงแห่งปีเลยนะเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ย ก็ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามได้ตรงนี้เลยนะคะแล้วเมื่อกดติดตามแล้วเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครค่ะช่วงนี้เนี่ยพี่ซีไม่ค่อยสบายเสียงอาจเปลี่ยนไปนะยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะแล้วก็รักเหมือนเดิมนะเจ้านายจ๋าไม่เป็นไรนะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดตรงนี้นะจะได้เป็นเพื่อนกันไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะ ดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะรักนะจุ๊บจุ๊บเหมียว